อยากรู้ไหมว่าหมอฟันเนี่ยเรียกฟันแต่ละซี่เนี่ยเรียกตำแหน่งซี่ฟันว่าอย่างไร ในคลิปนี้หมอเคนมีคำตอบให้ครับ เคยสงสัยไหมครับว่าหมอฟันเนี่ยเรียกซี่ฟันแต่ละซี่เนี่ยว่าอย่างไรนะครับ จริงๆแล้วคุณหมอฟันเนี่ยจะมีวิธีการในการกำหนดตำแหน่งฟันแต่ละซี่นะครับ โดยที่จะเรียกตามระบบอยู่ สอง ระบบนะครับ อย่างแรกเนี่ยก็คือระบบที่เรียกว่า Universal นะครับ ระบบนี้จะใช้วิธีการนับฟันนะครับจาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไปเรื่อยๆนะครับจนถึง สามสิบสอง นะครับ เพราะว่าฟันของคนเราเนี่ยมี สามสิบสอง ซี่ โดยจะนับไล่ไปนะครับ ซี่ที่ หนึ่ง ก็เป็นฟันกรามซี่สุดท้ายด้านบนขวานะครับ ไล่ไปจนถึงฟันกรามซี่สุดท้ายของด้านบนซ้าย แล้วก็ลงมาด้านฟันกรามซี่สุดท้ายของด้านล่างซ้าย จนมาถึงฟันกรามซี่สุดท้ายของด้านล่างขวานะครับ ส่วนอีกระบบหนึ่งนะครับก็จะเป็นการนับแบบที่เรียกว่า two digit นะครับ โดยระบบนี้เนี่ยจะเป็นการนับโดยใช้ ตัวเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นหลักนะครับ ก็จะแบ่งขากรรไกรของเราเนี่ยนะครับออกเป็น สี่ ส่วนนะครับ หรือว่าเรียกว่า สี่ quadrant นะครับ ระบบ two digit เนี่ยนะครับก็จะนับฟันที่แตกต่างไปจากระบบ universal นะครับ เพราะว่าเราจะนับตาม quadrant นะครับ แล้วก็นับซี่ที่ หนึ่ง ของ quadrant นั้นๆนะครับ โดยนับจากฟันหน้านะครับ ก็คือฟันตัดด้านบนซี่แรกนะครับ อย่างเช่น quadrant ที่หนึ่งนะครับ ซี่ที่ หนึ่ง ก็จะนับตรงที่บริเวณฟันตัดบนด้านหน้าตรงนี้นะครับ เป็นซี่ หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็จะนับถอยไปข้างหลังนะครับ จนถึงฟันกรามซี่สุดท้ายของด้านบนขวา ก็จะกลายเป็นซี่ หนึ่ง แปด เนื่องจากว่าฟันคนเรามีทั้งหมด สามสิบสอง ซี่นะครับ เพราะฉะนั้นซี่สุดท้ายของด้านบนขวาก็จะเป็นซี่ หนึ่ง แปด เนื่องจากว่าแต่ละ quadrant เนี่ยจะมีฟันแค่ แปด ซี่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นฟันกรามซี่สุดท้ายของด้านล่างซ้าย เราจะเรียกฟันซี่นั้นว่าอะไรครับ ติ๊กตอกติ๊กตอก เราก็จะเรียกฟันซี่นั้นว่าซี่ สามแปด นะครับ เพราะว่า quadrant ด้านล่างซ้ายเนี่ยคือ quadrant ที่ สาม แล้วก็เพื่อเป็นการทบทวนทำความเข้าใจวิธีการเรียกฟันแต่ละซี่ของหมอฟันนะครับ จะมีคำถามอย่างเช่น ถ้าเราปวดฟันคุดด้านขวาล่างมากๆเลยนะครับ ฟันคุดด้านขวาล่างเนี่ย คือซี่อะไรครับ คำตอบนะครับก็คือ ถ้าเกิดเป็นในระบบ Universal เนี่ยจะเป็นซี่ สามสิบสอง แต่ถ้าเกิดเป็นระบบ Two digit จะเป็นซี่ สี่สิบแปด นะครับ ทำไมเป็นซี่ สี่สิบแปด เพราะว่าอยู่ใน ด้านขวาล่างของขากรรไกรนะครับ ซึ่งเรานับเป็น quadrant ที่ สี่ แล้วก็ฟันกรามที่เป็นฟันคุดเนี่ยก็คือฟันซี่สุดท้าย ซึ่งก็คือซี่ที่ แปด นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเรียกฟันคุดด้านขวาล่างว่าฟันซี่ สี่สิบแปด ส่วนระบบ Universal เนี่ยเนื่องจากว่าเรานับตั้งแต่ฟันซี่ที่ หนึ่ง ไปจนถึงฟันซี่ที่ สามสิบสอง เพราะฉะนั้นฟันคุดก็คือฟันกรามซี่สุดท้ายของด้านขวาล่าง เราจึงเรียกฟันซี่นี้ว่าฟันซี่ สามสิบสอง แล้ววิธีการเรียกฟันน้ำนมในระบบ Universal เนี่ยนะครับ เขาจะไม่ใช้ตัวเลขแล้วนะครับ จะใช้เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็เริ่มต้นด้วยตัว A นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องใช้ตัวพยัญชนะภาษาอังกฤษ ยี่สิบ ตัวนะครับ เราก็จะนับไล่ไปทาง A B C D E F G จนถึงซี่สุดท้าย ก็เริ่มจากฟันซี่สุดท้ายนะครับ ฟันกราม ด้านบนขวานะครับ ไล่ไปนะครับ ตรงนั้นเป็นซี่ A นะครับ จงมาสุดที่ฟันกรามซี่สุดท้าย ด้านขวาล่าง สำหรับในระบบ two digit นะครับ เราก็จะเรียกฟันน้ำนมโดยใช้ระบบการแบ่ง ออกเป็น สี่ ส่วน หรือว่าแบ่งเป็น quadrant เช่นเดียวกับในการเรียกฟันแท้นะครับ แต่ว่าคราวนี้นะครับไม่ได้เริ่มต้นด้วยเลขหนึ่งแล้วนะครับ เพราะว่าในฟันแท้เราเรียก หนึ่ง สอง สาม สี่ ถูกไหมครับ ในฟันน้ำนมเราจะเรียก เอ่อเป็น ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ โดยเริ่มจากด้านขวาบนนะครับ เรียกเป็น quadrant ที่ ห้า ด้านซ้ายบนเป็น quadrant ที่ หก ด้านซ้ายล่างเป็น เจ็ด ด้านขวาล่างเป็น แปด นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นฟันตัด น้ำนมซี่แรกนะครับ ก็จะเรียกเป็นซี่ ห้า หนึ่ง นะครับ และฟันน้ำนมเนี่ยนะครับ เนื่องจากมี ยี่สิบ ซี่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าหาร สี่ แต่ละข้างนะครับ ก็จะมีฟันแค่ ห้า ซี่ เพราะฉะนั้นซี่กรามซี่สุดท้ายที่เป็นฟันน้ำนมด้านขวาบนก็จะกลายเป็นซี่ ห้า ห้า นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ หายสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่าหมอฟันเนี่ยเรียกฟันแต่ละซี่เนี่ยว่าตำแหน่งอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เรามีความรู้แล้วใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเราปวดฟันคุดด้านซ้ายล่างขึ้นมา ปวดฟันหน้า ฟันเขี้ยวด้านบนซ้ายขึ้นมาเนี่ยเราสามารถเรียกซี่ฟันได้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลา บอกว่าปวดฟันซี่ไหน เราคงไม่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อันนี้มันช่วยกันในการบอกตำแหน่งไม่ได้นะครับ เรามีความรู้จากคลิปนี้แล้ว เราสามารถบอกคุณหมอไปเลยนะครับว่า คุณหมอหนูปวดฟันซี่หนึ่งสี่ คุณหมอหนูปวดฟันซี่สามแปด เพราะฉะนั้นจะดูเท่กว่าเป็นมากๆเลยนะครับ เวลาคุยกับหมอฟันแล้วสื่อสารกับหมอฟันได้รู้เรื่อง แล้วก็สำหรับผู้ที่ชมคลิปนี้นะครับ รู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์ แล้วก็อยากได้รับสาระดีๆจากช่อง Yimsuay Channel กับหมอเคนนะครับ กรุณากดไลค์แล้วก็กดติดตามนะครับ อย่าลืมว่าการกดติดตามช่องนะเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ เพราะว่าจะทำให้หมอแล้วก็ทีมงานเนี่ยมีกำลังใจในการทำคลิปดีๆอย่างเงี้ยออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ Yimsuay Channel ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ